ทุกคน โอ๊ย ทุกคนค่ะ โลชั่นตก กระเด็นกระเด็น นะคะ คืออะไร คือตลับครีมตก นะคะ ถ้าติดตามกูไม่ต้องเสือกเรื่องของกูจ้ะนะคะ 94 คน ถ้าติดตามกูจริงๆ ไม่ต้องเสือกทุกเรื่องของกูค่ะนะคะ เพราะกูไม่ใช่คนดังค่ะ กูก็คือพระมหาเทวีเจ้านะคะ เดียน่านะคะ นะ อ๋อ เดี๋ยว โอ้ย คอมเมนต์นี้คือสะดุดมาก เดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะคะ มันบอกว่านะคะ มันพิมพ์มาเป็น มันเป็นคำว่าปอแนค่ะ ไว้คนที่บ้านมึงค่ะ คำนี้นะคะ กูอยากจะสวนกลับไปบอกว่า ไว้กับคนที่บ้านมึงค่ะ ที่ปอแน กูหญิงแท้ค่ะนะคะ กูหญิงแท้นะคะ กูมีกี กูมีกอแปะ กูมีบูเกะนะคะ กูมี นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอค่ะนะคะ คำว่าปอแน ปอแนไปใช้กับพวกมึงค่ะนะคะ ไปใช้กับตัวมึงค่ะนะ ขนาดญาติพี่น้องกูที่เป็นมุสลิมนะ ยังไม่แสดงพฤติกรรมแบบมึงเลย มึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใคร เต่าหลงยุคเหรอ หรือว่าเต่าล้านปี หรือว่าไดโนเสาร์ ถึงได้โง่ขนาดนี้นะคะ ไปจ้ะ นะคะ ไปนะคะ ฮาโรย เจ็บแบกหัว ชัดแล้วนะคะ ชัดแล้วนะ ตอบว่านี่ไง บูเระที่ไม่มีใครอยากก็ช้า อ่ะ เดี๋ยว นะคะ ค่ะ ถูกต้องที่ไม่มีนะคะ ไม่เอาอยู่แล้วคนแบบคุณเนี่ยนะคะ ที่คุณพิมพ์มาเนี่ย ดิฉันไม่เอาแน่นอนจ้ะนะคะ ดูจากสภาพแล้ว ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฉันแอบไปดูโปรไฟล์ตัวจริงมาแล้วค่ะ กล้าที่จะบูลลี่คนอื่นนะคะ แต่กูเชื่อว่านะคะ ผู้หญิงหลายคนก็ไม่กล้าที่จะยื่นบูเกะง่ายหรอกค่ะนะคะ นะ ไปอยู่สายค่ายซะ นะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้ 100 กว่าคนแล้วทุกคนเนาะ พออ่านคอมเมนต์แหม ขึ้นมาเลยเชียวนะ นะคะ เพราะมันขึ้นขีดจำกัดแล้ว เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไม่ใช่ทำไม เดี๋ยวไปนะคะ บุ้ย ฉันมีกอชากง่ายๆ ค่ะ นะคะ ฮัลโหล